ความเจริญในธรรมจะมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพจะนำพระธรรมคำสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนา มาเผยแผ่ให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้รับฟัง คำสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนาที่อาตมาภาพจะนำมาเผยแผ่ชื่อว่า โสภณธรรม หรือว่าธรรมมันทำให้งาม ธรรมมันทำให้ความมีความอดทน สองอย่าง อย่างแรกก็คือ ขันติ ขันติความอดทน ต่ออะไรบ้าง ขันติความอดทนต่อความ ยากลำบาก ในการดำเนินชีวิต ในการที่จะ พาชีวิตให้ไปสู่ความสำเร็จได้ ย่อมจะมีความลำบากกายลำบากใจ การเล่าเรียนก็ลำบาก การทำงานก็ลำบาก การมีชีวิตอยู่ก็ลำบาก เมื่อเรารู้ว่าชีวิตเป็นอย่างนี้แล้ว สิ่งที่ดีที่สุดก็คือ ขันติคือความอดทน หลักธรรมในทางพุทธศาสนานำมาใช้ อดทนต่อทุกขเวทนา มีความทุกข์เกิดขึ้น ทางกายทางใจ ทุกข์เกิดขึ้นจากการทำมาหากินทุกข์เกิดขึ้นจาก สังขารร่างกายไม่เอื้ออำนวย ก็ต้องมีขันติอดทนอีก อดทนต่อความ เจ็บอกเจ็บใจ ใครก็ตามมาด่าว่าทำให้เจ็บใจ น้อยใจ ก็ต้องมีความอดทน ต้องมีความขันติ และนอกจากนั้นก็ต้องอดทนต่ออำนาจกิเลส ที่จะชักพาให้เราตกต่ำ เห็นของใช้สวยๆงามๆ ราคาแพงเท่าไหร่ก็ซื้อ ก็เป็นไปตามอำนาจกิเลส ความชอบใจของตนเอง การดำเนินชีวิตถ้า ล่วงล้ำก้ามเกินไปมากไป ก็ไปตามอำนาจของกระแสกิเลส กิเลสพาไป แต่ถ้าเรายับยั้งชั่งใจได้ อดทนได้มีขันติได้ เราก็ได้ ปฏิบัติธรรมตามหลักใน พระพุทธศาสนา ในประการที่สองโสรจะความเสงี่ยม ความเสงี่ยมก็คือความ ข่มใจเอาไว้ได้ แม้ว่า อะไรจะเกิดขึ้นก็ตาม เราก็พยายามข่มใจ ใครมาด่าว่าใครมารังแกเราก็ต้องข่มใจ คิดเสียว่า เป็นวิบากกรรมที่ เราทำไว้ในอดีตมาให้ผล ก็จะได้รับความสบายใจ โสภณธรรมทำทำให้งาม ทำให้การประพฤติของเรา ใจของเรามีความงามนั่นเองถ้ามีขันติได้มีโสรจะได้ ขันติความอดทนต่อความตากตามยากลำบาก ต่อความเจ็บไข้ ต่อความเจ็บใจ นี่เรื่องขันติ ส่วนโสรจะก็คือ มีความสงบเสงี่ยม ทางกายทางวาจาทางใจ ไม่แสดงกิริยาอาการแสดงวาจา ไม่แสดงอากัปกิริยาใดๆเกิดขึ้นว่า ไม่พอใจ เราก็จะรักษาไว้ได้ความเสงี่ยมความสงบเรียบร้อยนั่นเอง ทำทั้งสองอย่าง ทำที่ทำให้ความอดทน อดกลั้นได้ ก็จะทำให้เรามีความงดงามตาม หัวข้อธรรมที่ว่าโสภณธรรมธรรมมันทำให้งามนั่นเอง อาตมาภาพนำมาเจริญพรให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้รับรู้รับฟังเจริญพร